สนับสนุนโดยดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
ช่วงที่สองของรายการของเราค่ะ คุณยังอยู่กับ E-news by daradaily
ใช่แล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยชื่อของน้องดิวคือน้องดิวอริสราเอง
นะคะ จ้ะ เพราะน้องดิวเมื่อกี้ส่งสายตรงมาเลยอ้าว
เอ้ยเปล่าเปล่า
พูดชื่อหนูผิดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เปล่าเปล่าเปล่าอ่ะเอาไว้ยังไงแก้ไขให้เราแล้วกันนะคะเดี๋ยวแฟนคลับน้องดิวมาแบบว่า
จ้า ขอโทษด้วย
เอ้ยทำไมพี่ซีแนมใจร้ายอ่ะ
พี่ พี่แค่อ่านผิดนิดนึงลูก
นิดเดียวนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่กันต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งข่าวเมาส์มอยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเมาส์กับเราก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะ สี่สองสองหนึ่งแปดสามเก้า ค่ะ
จ้ะ
ข่าวบิ้วไก่ค่ะ เป็นเรื่องราวของคุณเอ๊ะศศิการ
อุ้ยคู่นี้นะคะเขาแบบว่า
อ๋อ ที่เขาเลิกไปแล้วอะ
มีเรื่องราวกันที่ผ่านมานะคะ
ใช่แล้วกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์นั่นเองนะคะ หลังจากที่ออกมาบอกนะคะ ว่าลดความสัมพันธ์เหลือแค่คำว่าเพื่อนแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ
ทุกคนก็ต้องติดตามนะคะว่าหนุ่มคนต่อไปของคุณเอ๊ะนะคะ ของคุณเอ๊ะเออว่าจะเป็นใคร
โอ้ยจ้ะ ว่าจะเป็นใคร อยู่ดีๆค่ะปี๊ดมาเลยฮะนะคะมีข่าวมามอยเข้ามาเลยจ้ะว่ามีหนุ่มนักธุรกิจผู้นำเข้าวายนะคะอย่างคุณแม็กซ์จักกริดนะคะจับจองหัวใจของสาวเอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเขาก็ยังเมามอยต่ออีกนะคะว่า
อ๋อ ค่ะ
หนุ่มคนนี้แหละที่เป็นมือที่สามทำให้คุณเจมส์กับเอนั้นต้องเลิกลากัน
ว้ายแน่นอนเลยนะคะ มีกระแสมาขนาดนี้ค่ะเหยี่ยวข่าวอะไรนั่นหนาคมกริบของเรานะคะโฉบไปเลยค่ะ ไปฟังกันดีกว่านะคะว่าคุณเอ๊ะว่ายังไงค่ะ
ค่ะ
มีหนุ่มใหม่มาดามใจแล้วชื่อแม็กอะไรเนี้ยนำเข้าวาย
ก็ขอบอกว่า
จริงเปล่าเขาคือใครคะ
<laughs> เป็น ความซวยของเขามากที่มาเป็นข่าวกับเรา
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจกันค่ะ คือที่ร้านที่ธุรกิจที่ทองหล่อเนี่ยมีลูกค้าถามค่อนข้างเยอะว่าเอ่อมีไวน์ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าปรับปรับแบบรูปแบบของร้านนิดนึง
ค่ะ อา
ก็เริ่มมีแบบแอลกอฮอล์มีอะไรเข้ามา แล้วก็มีการสั่งซื้อไวน์จากทางบริษัทเขา เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะติดต่อธุรกิจกัน
อ้อ
คุยกันสื่อสารกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เขามีแนวโน้มมาจีบเราไหมหรือว่าอะไรไหมคะอะไรอย่างเงี้ยมันถึงมีข่าวหลุดออกมาอย่างงี้
เอ๊ะว่าอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในแวดวงที่ใกล้เคียงกันแล้วก็บางครั้งเนี่ยกลุ่มเพื่อนเรากับเพื่อนเขาก็ก็รู้จักกัน
อืม
บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีแบบไปอยู่ในที่เดียวกัน แล้วคนก็ก็อาจจะเมาส์กันไปอะไรกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
มีไปทานข้าวอะไรด้วยกันไหมคะอืม มีแบบติดติดต่อ
เขามาทานที่ดูดาริค่ะเขามาทานที่ดูดาริเพราะว่าจริงๆก่อนที่จะจะสั่งไวน์อะไรเนี่ยมันต้องรู้ก่อนว่าอาหารเนี่ยคืออะไร
อา
อาหารคืออะไรรสชาติเป็นยังไง แล้วก็มาทานเพื่อให้รู้แล้วก็มีแบบเอาไวน์ตัวไหนมา pair กันมาอะไรเงี้ยค่ะ
คือหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ชัวร์
อุ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่มีท่าทีอย่างนั้นเลย
ถ้านี่จะเขาจะซวยเอานะเขามีฟงมีแฟนอยู่นี่มาทำเขา
เฟล
ทะเลาะกันเปล่าๆนะเออก็
อะฮะค่ะก็คือหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ชัวร์
ค่ะคือเขาเป็นบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะเนาะจริงๆแบบ
อืม
การที่มีมีภาพหรือว่ามีแบบเรื่องของเขามาลงนี่คงเอ๊ะก็เกรงใจเขานะคะคือคือจะนำเสนอข่าวเอ๊ะกับเจมส์หรือจะอะไรไงเอ๊ะก็เต็มที่อ่ะเราเราเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบที่สาธารณะอะแต่เขาไม่ใช่ไงแล้วเราก็เกรงใจเขา
ค่ะ
ตอนนี้มีใครมาคะในชีวิต
ไม่มีเลยค่ะแหมแบบเพิ่งเลิกเนาะเพิ่งจริงๆโอเคเลิกกันมาสักพักแล้วก็จริงแต่ว่ากับกับข่าวคราวที่เพิ่งออกไปเนี่ยมันก็เพิ่งเร็วๆนี้เอง
ค่ะ อืม
จะเร็วฟ้าผ่าอะไรขนาดนั้นว่าจะมีคนเข้ามาคงยังหรอกค่ะก็คงอาศัยเวลา
โอ้โหหน้าตาสดใสเนาะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ของคุณเรื่องคุณแม็กก่อนพี่เอพูดเลยเขาจะสวยเอานะ
ค่ะ
คือประเด็นของที่ว่าเหมือนกับว่าที่พี่เอเนี่ยเขามีการแบบซื้อไวน์
<laughs> ค่ะ อ่า
ด้วยกันกันบ่อยอะไรอย่างนี้หลายๆคนเมาก็อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่าคุณเอกับคุณแม็กนี่อยู่ในที่ที่เดียวกันก็เลยไปแชะภาพมาแต่จริงๆแบบคุณแม็กเขาก็มีแฟนเขานะเดี๋ยวจะยุ่งเอานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ว ที่สำคัญคือเขาไม่ได้จีบนะเขามีแฟนแล้วนะคะถามว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเขามาจีบพี่เอ๊หรือเปล่าพี่เอ๊ก็บอกว่ามันคงเร็วเกินไปเพิ่งเลิกราคุณเจมส์ได้ไม่นานเอง
ใช่ ถูก ค่ะ แต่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 ถ้าว่าเหยี่ยวข่าวของเราไม่เคยละความพยายามมีได้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่คุณแม็กนะคะเหยี่ยวข่าวเราทำงานต่อกรีดอายไลเนอร์ขึ้นมาขึ้นคิ้วอย่างนี้เลย
อืม จ้ะ อืม อ๋ออ๋อ
แล้วก็ได้ข่าวแว่วๆมานะจ๊ะว่ามีหนุ่มคนนึงนะคะนิรนามหนุ่มใหญ่ด้วย
เอา
นะคะกำลังขายขนมจีบซาลาเปาให้คุณเอ๊ะอยู่
ใครอ่ะ
แต่ถ้าเกิดชัวร์ว่าเป็นใครเราจะรีบมารายงานอย่างทันทีตอนนี้ปล่อยให้แบบทำงานไปก่อนเหยี่ยวข่าว
ขอให้มั่นใจนะคะเหยี่ยวข่าวของเราอย่างแน่นอนคราวนี้มาต่อกันเลยอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของแฟนกุ๊กไก่เองค่ะ
อย่า ค่ะ พี่โกติ
พี่โกติไปยุ่งอะไรกับเขาเหล่าโว้
แน่ๆ
คนนี้สิณเดชน์ณเดชน์ของพี่กุ๊กไก่ค่ะตอนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าไม่มีเวลาว่างเลยไม่มีเวลาไปเดินห้างคือแบบคือนึกออกไหมคะว่าถ้าเกิดจะไปเดทกับพี่กุ๊กไก่สองคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงณเดชน์ก็เลยหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี
โอ้คุกกี้คุกกี้ ฮะ ใช่แล้วค่ะจากกระแสข่าวนี้นะคะหนุ่มณเดชน์นะถึงก็ออกประการเซ็งเลยแบบ
เซ็งมาก
ไม่มีเวลาส่วนตัวอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ตอนนี้หนุ่มณเดชน์โปรดปรานการถ่ายรูปอีกด้วยนะคะไม่รู้ว่าหนุ่มณเดชน์เนี่ยมีนางแบบหรือยัง
ไม่มีเวลากับพี่กุ๊กไก่ ค่ะ อ่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะบอกว่าใช่ตอนนี้เนี่ยกระแสนะคะของอีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังมาแรงมากๆเคนภูมิภูมิค่ะบอกว่าจะมาเสียบงานได้งานโอ้แทนณเดชน์อย่างเรื่องนี้เลยสามสิบยังแจ๋วเอยนะคะนี่เป็นหนังหรือว่าละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองนั่นเองนะคะแบรี่บอกเขาไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกเขาไป
อ่ะมีอีกเหรอ ค่ะ เคภูภูมิ เสียบ ค่ะ ค่ะ
บอกไปเลย
นี่แบบไม่มีเวลาแบบไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าเลยต้องแบบขยับตัวไปไหนไม่ได้จนต้องให้ผู้จัดการแบบไปซื้อให้อะไรอย่างนี้
จริง ๆ ก็ ผมก็ไม่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้ออะไร ส่วนมากก็อยู่แต่บ้านครับผมเวลาหลังจากเสร็จงานก็ไปปั่นจักรยานบ้างทำอะไรที่ตัวเองอยากทำมากกว่า
นี่เจ็ดวันเต็มจนไปถึงเมื่อไหร่คะเนี่ย
เอ
งาน่แน่นแบบนี้
อ อีกสักประมาณหนึ่งครับผมแต่ก็มีเวลาพักปกติ
ประมาณนึงนี่คือ ทั้งปีไหมเจ็ดวันเต็มแบบนี้
คงคงคงไม่น่าจะถึงแค่เจ็ดวันเต็มครับก็อาจจะมีพักบ้างเพราะช่วงนี้ก็สอบ midterm ด้วยครับผม
นี่ทั้งเรียนทั้งทำงานแล้วเอาเวลาไหนไปถ่ายรูปเห็นว่าช่วงนี้แบบชอบถ่ายรูปมาก
คือจริง ๆ แล้วผมไปลงพื้นที่กับอาจารย์ที่อยู่เอ่อวิศวะสิ่งแวดล้อมบ่อยฮะก็ไปชุมชนต่างๆ ก็อาศัยแบบนี้ครับเอาเอาไปถ่ายด้วย
ค่ะ ช่วงนี้ถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ฮิตอันอย่างนี้มากกว่า
ใช่ครับก็ถ่ายแบบว่าเก็บเก็บเป็น port ไปแล้วเวลาไปอาจารย์ไปทำรายงานอะไรเงี้ยก็ช่วยอาจารย์ด้วยครับ
แต่เห็นว่าถ้าเป็นนางแบบอยากจะถ่ายยาย่าเออยังไง
อ๋อก็ถ่ายใครก็ได้ครับขอเป็นนางแบบก็พอแล้วครับดีครับผม
อะไร เคยถ่ายน้องมั้งคะ
แต่ก็มีบ้างครับเวลาอยู่ที่กองฮะเอา
แสงเหมือนแบบ
อ๋ออ๋อ
น้องเคนน้องเคนมาเสียบแทนเรา
เอ่อคงไม่ได้มาเสียบแทนฮะแต่เคนก็น่าจะเหมาะกับ character แบบนั้นครับแล้วก็ไป สามหนุ่มเนื้อทองด้วยแล้วก็ สามสิบยังแจ๋วก็เคนก็เล่นครับยังไงก็ช่วยฝากติดตามเคนภูมิภูมิด้วย
เป็นยังไงเป็นยังไงพี่บอกแล้วว่าเขาก็แบบคือชีวิตเขาก็อยู่บ้านเขาจะโทรมาคุยกับพี่ตลอดนะว่าตอนนี้เขาอยู่บ้านทำ
น่ารักหรือเปล่า แจ้งก่อนอันแรกอันแรกอันแรกก่อนเลยค่ะเรื่องถ่ายรูปเนี่ยคือเขาจริงๆแล้วเขาลงไปลงพื้นที่กับอาจารย์เขาที่อยู่วิศวะที่คณะวิศวะนะคะแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นถ่ายรูปว่าเก็บภาพมาเรื่อยๆนะคะแล้วมีกระแสบอกว่าอุ๊ยถ้าอยากถ่ายนางแบบเนี่ยอยากจะถ่ายยาย่า
อืม อืม อุ้ยตายแล้วอ่ะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่หรอกถ้าเป็นนางแบบเนี่ยใครก็ได้ไม่เป็นไรได้หมด
อืม
นั่นแหละถูกต้องแล้วนะ <laughs> พอ
พอพอแล้วเหรอ
เอาพอแล้วพอแล้วนะ
อ่ะส่วนเรื่องของงานเองนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าที่บอกว่ามาเคนภูภูมิมาเสียบละครแทนหนังแทนอะไรอย่างเงี้ยนะณเดชน์บอกว่ามันขึ้นอยู่ความเหมาะสมของบทมากกว่าเองนะคะ
ค่ะ
character ของเคนเนี่ยเหมาะมากกว่าเองใจงาน
ทั้งหล่อและสุภาพบุรุษแบบนี้ไม่รักได้ยังไงอะคุณผู้ชมโอเคค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวโพสท่าถ่ายแบบก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าณเดชน์จะเลือกใครอะคิดดูดิ
รู้อยู่แล้วอ่ะยัง
ไม่พักแล้วไม่เอาดีกว่าไม่พักไม่พักไปอีกข่าวหนึ่งก่อนเฮ้ยดูเพิงอะ <laughs> อีกหนึ่งข่าวอันนี้ข่าวนี้ก็ฮอตเหมือนกันไม่แพ้ณเดชน์เลยนะ
ใช่แล้ว ข่าวต่อมาเนี่ยนะคะพี่กุ๊กไก่ขอนำเหนอเลยค่ะอุ๊ยไม่ได้นำเสนอเลยค่ะใช่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวค่ะของฝั่งทางด้านวิกเจ็ดสีบ้านเองนะคะกับความรักค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะสาวคนนี้ค่ะคุณฉัตรปริยฉัตรเนี่ยนะ
จ้ะ อะไรอะ เออวันนี้เป็นภาษาไทยค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวมากวนหัวใจค่ะว่าเอ๊ะกำลังโคจรมาเจอกับน้องพอสลันเนี่ยทั้งคู่เจอกันในเรื่องผู้ชายไม้ตะพดแล้วจะมีแบบว่า something like that หรือเปล่า
กับน้องเฟิร์นยังไม่จบแล้วนะ
ยังไม่จบเลย
มีกระแสได้ยินเมาส์มอยกันมาอีกว่าหนุ่มพอเนี่ยกำลังขายขนมจีบสาวฉัตรอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ นั่นไงนั่นไง
to be continue อุ้ยอย่างต่อเนื่องถูกแล้วเรา
อย่างต่อเนื่อง
continue ไม่ได้นะอ่ะอย่างนี้เนี่ยว่าหนุ่มพอจะมีลุ้นจีบสาวฉัตรติดหรือเปล่าไปฟังจากสาวฉัตรเลยค่ะ
เออ
พอสว่ายังไงบ้างเห็นว่าเขากิ๊กกิ๊กกักอะไรกัน
ก็อาจจะเป็นมีข่าวเพราะว่าเราได้เล่นละครเรื่องใหม่ด้วยกันค่ะ
ค่ะเห็นว่าชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน
ก็คือเขาจะมีแบบว่าคอยถามว่าเออมีเรื่องไหนสนุกมีเรื่องไหนออกใหม่เขาจะเขาก็จะถามค่ะเพราะว่าส่วนตัวเขาเองก็ชอบแล้วก็คือฉันก็ติดตามด้วย
ค่ะ
เขามีทีท่าว่าจะขายขนมจีบเรามั้งไหมครับ
ไม่มีค่ะก็คือสนิทกันเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะค่ะอัธยาศัยดีค่ะคือแบบคุยกับคนง่ายอะไรอย่างงี้ก็คือจริงๆพอฉันก็ว่าพอก็สนิทกับทุกคนนะ
อืมเราจะเปิดใจให้แบบหนุ่มๆเข้ามาแบบว่าจับจองหัวใจสักที
อืมก็จริงๆอยากเรียนจบก่อน
อ่าแล้วอย่างณเดชน์อย่างเงี้ยก็ยังมีข่าวว่าเขาก็จีบเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ว
มีด้วยเหรอ
มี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 
จริงปะเนี่ย
เออ
อันนี้ก็ไม่เคยได้ยิน
เป็นเพื่อนสนิทกัน
ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะคือแบบเหมือนเราเจอกันที่บ้านตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะมาทำงานแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือไม่มีการ
เปลี่ยนไม่มีกุ๊กกิ๊กไม่มีอะไรแน่นอน
สวยน่ารักมากเลยนะคะสำหรับฉัตรนะคะบอกว่าที่สนิทกับพอชเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน
น่ารักเนาะน่ารัก จ้า โอ้ยเราก็ชอบนะ
ใบเฟิร์นก็ชอบใบเฟิร์นก็ชอบเหมือนกัน
อ่ะก็คือง่ายๆก็ไม่รู้ว่าจะกิ๊กกันจริงหรือสร้างกระแสละครเนาะพักดีกว่าพักกันสักครู่ช่วงหน้าแน่นอนค่ะแวดวงบันเทิงอินเตอร์มารออยู่แล้วกับ
ค่ะ พักกัน
E-News in the News
ขอขอบคุณกาแฟเนเจอร์กิฟต์